อยากเรียนเก่ง อยากฉลาด อยากนำหน้าคนอื่น ต้องปฏิบัติตามหลักธรรมนี้ครับ หัวใจนักปราชญ์ สุ จิ ปุ ริ สุคือสุตะ หมายถึงการฟัง ผู้ที่ฟังมากย่อมได้ความรู้มาก นอกจากการฟังแล้ว ยังรวมถึงการอ่านด้วย จิคือจินตะ หมายถึงการคิด เมื่อเราได้ฟังหรืออ่านสิ่งใดแล้ว เราต้องคิดพิจารณาไตร่ตรอง ก็จะเกิดปัญญาตามมานั่นเอง ปุคือปุจฉาหมายถึงการถาม เมื่อเราฟังและคิดตามแล้ว บางครั้งก็ยังสงสัยไม่เข้าใจ สิ่งที่ต้องทำคือ การถามผู้รู้ครูอาจารย์ โดยไม่ต้องเขินอาย เพื่อที่เราจะได้เข้าใจสิ่งนั้นให้ถูกต้อง ลิหรือลิขิต หมายถึงการเขียน การเขียนคือบทสรุปของ3ข้อที่พูดมาแล้ว ซึ่งการเขียนจะทำให้เราไม่ลืม และจดจำสิ่งที่เราเรียนไปแล้วได้ดียิ่งขึ้น หากเรายึดหลัก หัวใจนักปราชญ์4ข้อนี้ เราจะกลายเป็นคนเก่งฉลาดอย่างแน่นอน